สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้นะพวกเราจะมาถอดบทเรียนนโยบายการบริหารคุณภาพการศึกษานะฮะสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ รหัส 027 030 036 043 052 053 แล้วก็ 054 นะครับ ประกอบไปด้วยทั้งหมด 8 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือความรู้เบื้องต้นการบริหารการศึกษา ประกอบไปด้วย ความหมายของการบริหารการศึกษา ขอบข่ายการบริหารการศึกษา ความแตกต่างของการบริหารการศึกษา ภารกิจทางการบริหารการศึกษา งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แนวคิดและทฤษฎีทางการบริหารการศึกษา หัวข้อที่ 2 การจัดการคุณภาพการศึกษา ประกอบไปด้วย แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพ ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษา หลักการจัดการคุณภาพการศึกษา ความสำคัญของการจัดคุณภาพการศึกษา การบริหารโดยใช้วงจร PDCA หัวข้อที่ 3 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการคุณภาพการศึกษา ประกอบไปด้วย ความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษา รัฐธรรมนูญการศึกษาไทย พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 กฎกระทรวงว่าด้วยการประกันคุณภาพ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา หัวข้อที่ 4 นะครับ การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แต่ละระดับการศึกษาและประเภทการศึกษา ประกอบไปด้วย ความหมายของการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ แนวคิดพื้นฐานในการจัดการเรียนอย่างมีคุณภาพ การจัดการศึกษาแต่ละระดับการศึกษา ประเภทการศึกษา เช่น เอกชน ภาครัฐ บทบาทของผู้เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ
ค่ะต่อไปนะคะ5นะคะก็คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ประกอบไปด้วยความหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ความหมายการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน ความสำคัญของการพัฒนาชุมชน แนวคิดในการจัดการศึกษาของชุมชน วัตถุประสงค์ของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นค่ะ หัวข้อที่ 6 นะคะ แนวคิดด้านนโยบายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ประกอบไปด้วยนโยบายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา แนวคิดหลักการและความสำคัญ กระบวนการจัดทำแผนและพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีค่ะ 7 นะคะ ยุทธศาสตร์แผนงานนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษานะคะ 1 นะคะคือแนวคิดเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ 2 นะคะ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 แผนพัฒนาท้องถิ่น 4 การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม 5 การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาค่ะ หัวข้อที่ 8 นะคะ การเขียนโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1นะคะก็คือความหมายของโครงการและการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. ความสำคัญและประโยชน์ของโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. ลักษณะและส่วนประกอบของโครงการ 4. รูปแบบการเขียนโครงการ และ 5 ขั้นตอนของการเขียนโครงการค่ะ
และกลุ่มของพวกเราได้ถอดบทเรียนนโยบายการบริหารคุณภาพการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ